เจ๊ปน
เอามา เขาให้เอามา มันไปเอา
ตัว
นี้มันแม่น
แม่นบ่ตัวนี้นะ เออ นี่แหละอยู่ในนี่ นี่
โอ้ย ขี้เป่า
เอาเลย
นี่ห้างบ่แม่นเฮานะ
ฮะ จะหยุดให้แน่ หลายครับพี่น้อง มื้อนี้ได้โอกาสเพิ่นมนต์ยาคูออกมาฉันข้าวอยู่กลางน้ำครับ ฉันข้าวอยู่กลางน้ำพี้ กลางดอน กลางแม่น้ำโขงครับ อาหารกะเมนูปลาอย่างเดียวครับ ปลา ปลานะครับ ปลากำลังปิ้ง
ปลามันใหญ่กว่าบัดนี้
พระครับนะ บ่แม่นพระลอยน้ำได้ เพื่อพระเพิ่นนั่งเก้าอี้ เต็ม โอ้ พระครูก็มา
ขอบคุณค่ะ น้ำแข็งที่วางมาให้แล้วค่ะ เอาใส่จอกด้วยนะคะ
อันนี้แม่ครัว
พอแล้ว ดึงอันรัดตัวนั้น ดึงรัดตัวนั้นไปทางคุณ ดึงได้อยู่หวะ มันจะสิแข็ง
เบิ่งอาหารนะครับ ฟังเบิ่งอาหาร พร้อมอาหารหวานข้าวครบครับ อยู่กลางน้ำครับพี่น้อง พี่น้อง
ตลกได้ผมเลย มาเยี่ยงเฮ็ดเรื่องกันผู้จบผู้งามคนก็ว่า นางเอกโดยเฉพาะ
งามเลยเนาะ
นะครับ
เอาเพียงมาลงบัดนี้พวกนี้
เอาผีมาเป็นเสียบ
คักๆ ที่แต่ตรง ที่ตรงงาม ครับ ที่แต่ตรงงามๆ ครับ ตัวนี้ก็ทันได้สุก
ย่อขึ้นอีก ย่อขึ้นจักหน่อยเลย
เอาขึ้นอีกดิ ย่อขึ้นอีกนะ เออ
โอ้ย ฮ้อนเด้อเลย ฮ้อนเด้อ เด้อ เด้อ เออ
ยายเกลือวันวะ ฝากร้านในเด้อสู ชั่วโมงหนึ่งกูก็มาดอก
ทำไปอยู่ติ
บ่แม่นมันครบแล้วบ่ ฮะ บ่แม่นมันครบชั่วโมงแล้วบ่ มันดิบนี่ ห้องเหี่ยวนะบ่อึด ยินบ่ห้องเหี่ยวนะบ่อึดอึดแต่ห้องขี้
ขี่กะไหลลงไปพุ่นแหละ
บ่
เอาไปขี่ใส่
คนสิใส่ตำหุ่งบ่นี่
เออ
นี่ครับ พี่น้อง กินข้าวกลางน้ำบ่แม่นกินข้าวดอก อันภาษาญาคูมาเอิ้นสันข้าวกลางน้ำ ครับ ยังบ่ทันเพศ ผู้เฒ่าก็ม่วนมื้อนี้เนาะ ผู้เฒ่าก็ม่วนมื้อนี้นะ
สมเขาส่วนผู้ว่าอีหลี
ได้เบิดเลย ข่อยเบิ่งเวลามันนำ
แน่บ่เห็นเลย
นี่นะครับ
มันจะงาม โอ้สวัสดีครับท่านอบต ครับ อบต ครับ ครับผม ห้องเหี่ยวนะบ่อึดอึดแต่ห้องขี้
ปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยเลย
<laughs> อึดแหน่ มันสิบ่งามอะนะ
งามผู้ใดถ่ายรูปถ่ายเรื่อง
ครับ เย็นเย็นดี ดาราประจำช่องนี่ครับนี่เบิ้ง เนี่ย นี่คือดาราประจำช่องนี่
ไก่ผู้ใดมาบอกไก่เอ้ย
สวัสดีครับ หามากินอยู่น้ำอยู่ไหนเนาะ กินเรื่องเฮือนมันดีแล้ว
งามเด้นี่
กินลงน้ำลงใน
อันนี้เขาเอิ้น
ถ้าน้ำพัดไป
หาดกลางโค้งครับ
กลางเลย
กินกิน กินข้าวกลางคลองมีแต่เนี่ย
วิดีโอบ่น่ะ เสียงเขาได้แสนเนาะ
เขาไปด้วย
ใช่ไก่ไปไหนเลย
ฮะ
ใช่ไก่ไปไหนบ่
เจ้าบ่อนะ
ใส่บีได้นี่ดูสิ
หมายความว่า
กล้องกินดีขมบ่
นี่เขาก็ปุ่นนะครับพี่น้อง
คุณสนปลา
ปุ่นน้ำปลา
เบ้าเท่านะ
บ่ได้บ่พัก
ถ่ายถ่ายถ่าย
พักธรรมชาติแซ่บๆพ่อ
ถ่ายเบิร์ดถ่ายเบิร์ด เขาเจ้าว่าทาย กินอยู่กลางของคักเนี่ยเอาเลยยาย
ไปรับเนี่ย ไม่ป่วยแล้ว ส่งกระสอบ
แซ่บ
ย่างถามมาแต่ที่ส่งกระสอบ
แม่น
คุณ หน้าคนกินอยู่ตรงไหนเนาะอยู่ตรงนี้
กลางน้ำครับเอ้ยพี่น้องปิ้งปลาพวกนี้คนน่ะคักคักแท้ คุณ
เยอะกินมากันทำไม
คักกันเลย
ใส่ผงชูรสได้
ทางนั้นเพิ่น พระครูเพิ่นมา
เอาบัว
มาครับที่แบบเบิ้ล
ตัด
บ่นาที แต่ว่า
ลงเลยจะได้ลง
ตายถึงมาได้ห้อง
นี่เป็นจะผ่านต้องกันบ๊ายบาย
แม่นเอาบุญต้องกัน มันก็เบิก
ไว้ในนั่นแหละ <laughs> เห็นบ่ป่า
หลาย
มันเป็นไรมองไปถือได้ไหม
ปลาหลาย อยู่เหือครับหัวเหือ มาพอปลาหัวเหือหัน
กลางน้ำโค้งเลยครับนี่มื้อนี้ยับ ครูบาเพิ่นมาเล่นน้ำบ่แม่นเล่นน้ำภาษายะครูเพิ่นเอิ้นสงน้ำ ครับมีทั้งพระครูนิคมพระครู ศรีครับแล้วก็ บ่จักชื่อเพิ่น
อาจารย์สุเทพ
ครับพระอาจารย์สุเทพสุเมโธเลยครับอาจารย์บอยครับเพิ่นมาเล่นฉันเขาอยู่กลางดอนครับครูบาอาจารย์เพิ่นบวพร้อมทั้งไทยบ้านครับเบิดบ้าน ตุ่มโฮมครับมื้อนี้ ความชื่นความเย็นอยู่นี่เพิ่นบอกเลขแน่เด้อครับเด้อ11เพิ่นว่าเพิ่นบอกนั่นนาค11โตเล่นน้ำเพิ่นว่า
เลขเฮือเลขยังมี
สงสัยอยู่ดอก
เฮือมีทะเบียน เฮือมีทะเบียน
ครับเพิ่นว่านาค11โตเล่นน้ำเพิ่นว่าพ่อครูเพิ่นว่า
เฮือมีทะเบียนอยู่บ่เฮือเนี่ย
จัก ครับ74บ่ครับอาจารย์ ครับย่าพระครูศรีเพิ่นว่า11มื้อนี้ครับพี่น้องย่านหมานอยู่ดอก ครับมื้อแลงจอบเบิ่งเด้อครับทางไลน์ทางเฟซนะครับสิเห็นโลด ผู้ใดอยาก ได้เงินครับ เมียน11เน้นผู้หนึงครับ10ผู้หนึง พร้อมทั้งญาติโยมครับไทยบ้านเต็มครับมื้อนี้ เลี้ยงพระครับกินข้าวกลางน้ำครับ
74 ก็ 11
100 ปีบ่มีเทื่อหนึงนะครับแบบนี้เนี่ย
11
ครับ
65 ก็ 11
7กับ4เป็น11บ่ครับแม่นได้เนาะ
74 กับ 11
โอ้ ครับ บ่ถามพระครูเพิ่นว่าเนาะ
โอ้พระครูรวมเบิดแต่พระกับเณร 11
ครับ11พระอาจารย์บอยว่า7กับ4กับ11แม่นความเพิ่นน่ะตินี่ หั่นครับ ฟังว่าขาเลขทั้งนั้นน่ะ บ่ได้ฟังว่าขาเลขน่ะ มาฟังพี่ตีแหละยามมาพี่ ยามมาแจงยะกู้เพิ่นบอกจะฟังนี่ ขาเลขน่ะ เย็นนะมื้อนี้เย็นเย็นคัก มาฟังเพิ่นเว้าติแหละพุ่น พุ่นอาจารย์บอยเพิ่นว่าพุ่น ครับอาจารย์เพิ่นจะขาเลขได้ทางนี้น่ะ นั่นเห็นบ่ คู่สีว่า11ครับ74กับ11คือเก่า <laughs> นั่น2 ทุ่มครึ่ง มันแหละหั่น หอยเด้อแล่น
ไปนู่นก่อนนะ อย่าไปอาจารย์บอก
ระวังเงินมันออกจากกระเป๋า เฮานั่งเล่นน้ำมันออกแล้วได้ ปิ้งปลาแล้วบ่มีผู้กิน
ยังสิบ่มีผู้กินอยู่นี่หว่า
บ่มีแล้วว่านี่ยังอยู่คือเก่า
เราจะเอาอยู่แม่
เด้ละปิ้งเอาอยู่
อย่างนี้แหละบ่ล่ะยาคูเพิ่นบอกเลย อ๋อ น่ากระน้ำ 11 โต 74
หาเพียงเฮ้ย
มันไม่ไหลน้ำเลยบ่
ก็มีพนักงานมาไกลเฮ้ยมาปิ้งปลา
เอาใต้ก็มีอยู่
ฮะ หิวไหมหิวไหม หิว นี่หอดก้อยมาครึ่ง ครึ่งล้านเด้อ มะโม พระครูคนบอกเลข11 11ข้างบน 74ข้างล่าง
หมดเด้ไหม หมดพี่น้อง
มันบ่ได้ว่าอะไรครับบ่จักซื้อเอาเองแล้วมันบ่ได้ว่า
เดี๋ยวไปคันก่อนเลย เพื่อนแดง ให้คู่เพิ่นสิกลับเลยพระครู่นิคม
ไปสะอาดแต่สิไปได้อยู่ ไปต่างจังหวัด
ให้เพียงกัน เออเพิ่นสิไปห้อง
เหยียบหัวเนี่ยบุญทำนี่ครับเนี่ยเห็นหมันเนี่ย
อยู่กับยาคู่อยู่กับยาคู่ก็ยังพากันถ่ายรูปโป้
ไอ้หอมมานี่หอม
ดื้ออีหลีอยู่กับยาคู่ก็ยังพากันถ่ายรูปโป้ เอ้านี่เด้ รูปโป้ เออ ไปได้ไหม คอยบ่ได้ถ่ายจักเทื่อเด้ มันหมวกเจ้าอ๋อมาจาก
อันนี้ฝ่าวเด้อเอาบัดนี้เอาพร้อมเนาะพร้อมเนาะโอเคหนึ่งสองสาม เยี่ยม โอเค ได้แล้วไม่เป็นฝรั่งเลย
เพิ่นบ่ได้เมื่อจักเทื่อแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
น้ำเต็มเบิดที่
เอาหนักเต็มเลย
เนื้อนี่
เอาหนักเต็มเลยมันจะเพียงหมอน
นี่
นี่น้ำได้
อยู่กับยาคู่ก็อยากถ่ายรูปโอ้
แน่แน่แน่เต้
คำใหญ่แท้
ไปเยี่ยมอยู่ก็ยัง ไปไอ้กินก็บอกห้าจังดีตัวเพลงนะว่านะให้นะเอาหนูจะได้รูปนะแท้
บอกอยู่ว่าเอาอาหารมาหา
ได้เม็ดหมวกว่า หมวกเยสดบ่ ลืมไปแล้วว่าซั่นว่า เบิ่งหาก่อนเด้อ
จากหมวกไผนี่
แซ่บอยู่
เรียก
เพิ่นเปียกเพิ่นเอามาไว้
อยากเชยค่ะได้ อุตส่าห์ว่างไว้อยู่เรือ
ใส่นะ
เอาขนมไผ่นี่กินได้นี่
ขนมเพียงเฮ้ย
นี่เด้
เอาเลยกินโลด
กินบ่ไรขนมนี่
ว่ายันยำหมูขาด เอามาดังไฟเอามาอ่อยไฟ
บ่ได้ห้ามนะเนาะ
เอามาอ่อยไฟ
แป๊บขยะมาแป๊บ
พระลอยน้ำ มาหุ่นสุดเพื่อนเนาะเฮ้ยเนาะ อันนั้นเนาะ
เฮ้ย กูบ่กินว่ะ
มาหุ่นสุกว่าเป็นตาอยู่ คักวะ
น้ำจิ้มครับ
กลางน้ำคักอีหลี
ตำยังวะ